สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวสิงห์เนาะไพ่ใบแรกสำหรับชาวสิงห์นะครับได้เป็นไพ่ ไนท์ถือไม้ The Magician นะครับ ห้าไม้ สิบถ้วย ปิดด้วยไพ่ Eight of Cups ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ตอนนี้นะครับเท่าที่ดูดาวประจำตัวของชาวสิงห์เนี่ยคือดาวอาทิตย์ได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะครับก็ได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคนะครับก็จะได้ดีลักษณะของการมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนมีในเรื่องของ การที่ตัวตนของตัวคุณเองทำอะไรมักจะมีโชคมีคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ดีนะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่มีอีกนัยยะสำคัญหนึ่งคือดาวอังคารโคจรเข้าไปกุมลัคนาของชาวสิงห์แล้วดาวอังคารเนี่ยนะครับเวลาโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยเขาเรียกว่าดาวอังคารนั้นจะได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศครับ ดาวอังคารเป็นดาวยงยศเนาะแล้วส่งกระแสสัมพันธ์เล็งกับดาวราหูที่อยู่ในภพเรือนตรงกันข้ามก็คือ เรือนคู่นั่นเองนะไม่พอนะครับอังคารเล็งเสาเอ่ออังคารเล็งราหูและได้เกณฑ์กับดาวเสาร์ด้วยอาจจะทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหา Five of Wands เกิดขึ้นตรงเป๊ะเลยนะครับเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ นำมาซึ่งปัญหาของความ ระแวงความคิดเยอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของปัญหาของการที่ ตัวเราเองกับเขาเนี่ยอาจจะมีการสุ่มเสี่ยงต่อการมีประเด็นกันเกิดขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของความเปราะบางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่มันก็ยังพอที่จะป้องกันได้นะครับก็คือไพ่ The Magician เกิดขึ้นเราอาจจะต้องพยายามปรับและการเปลี่ยนแปลงวิธีแก้ไขก็คือพยายามอยู่ไกลๆเขาสักพักหนึ่งอย่าไปอยู่ใกล้เขาตลอดเวลาอย่าคุยกับเขาอย่าปฏิสัมพันธ์กับเขามากเกินไปไม่ได้แปลว่าห้ามคุย คุยได้แต่อย่าคุยแบบเยอะแยะมากมายหรืออย่าไปทำอะไรให้มันดูมีประเด็นที่จะทำให้เกิดความเปราะบางนะครับแล้วมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะ Five of Wands ก็เกิดขึ้นการที่ดาวอังคารเล็งราหูเนี่ยคือการใช้อารมณ์แล้วไปถึงกับดาวเสาร์ด้วยก็คือดาวแห่งการแตกหักการมีปัญหากันก็ตรงกับไพ่ Five of Wands เผชิญหน้ากันเห็นไหมครับจ้องจ้องตากันเขม็งเลยแปลว่าเรากับเขาจะมีประเด็นกันทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของปัญหาของการ เอ่อเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนมรณะเราด้วยดังนั้นอิทธิพลมันจะส่งไปถึงนะจากลัคนาไปถึงคู่แล้วก็ไปถึงเรือนมรณะเห็นไหมมันเชื่อมกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือตรงนี้แต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับเพราะ คุณยังได้สิบถ้วยนะ Magician แล้วก็ คิงถือไม้แปลว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะถ้าเราไม่ไปแบบสร้างอิทธิพลของความกดดันหรือความอึดอัดให้กับเขามากจนเกินไปมันก็อาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือดาว ที่เป็นแบบ ได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์นะครับโคจรเข้าสู่เรือนลาภะจึงทำให้ตัวคุณดูดีมีเสน่ห์มีลาภผลมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะกลุ่มกับดาวประจำตัวด้วยนะได้คู่มิตรกันนะได้คู่มิตรอุปถัมภ์ด้วยค่อนข้างดีนะครับได้สิบถ้วยเนาะแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยจะยังมีความสุขความสมหวังนะตัวคุณเองยังสามารถที่จะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีคิงถือไม้หมายถึงการมองถึงอนาคตการมีการมองการไกลเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆได้แต่ถ้าเกิดเรามองแบบย้ำอยู่กับที่ย้ำอยู่กับความผิดหวังย้ำอยู่กับความทุกข์ใจย้ำอยู่กับความรู้สึกที่เรายังเนกาทีฟอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้ตัวคุณน่ะนะครับไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปราะบางและสั่นคลอนได้อันนี้คือสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าคุณทำตามที่ไพ่ที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะพยายามมองถึงอนาคตอย่ามองอะไรใกล้ๆเพราะคุณอาจจะมองเห็นแต่กรวดหินดินทรายนะครับหนามที่มันคอยทิ่มแทงเรานะครับแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสตรงนั้นมากเกินไปให้เรามองแต่อนาคตน่าจะดีกว่าน่าจะเห็นในจุดที่มันดูมีอนาคตมากกว่าเนาะประมาณนี้นะครับ เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันบ้างว่าไพ่สำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ Magician ก็มาเนาะเราสามารถพลิกแพลงสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงได้นะครับไม่ได้แย่เนาะทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Magician มาเห็นไหมครับไพ่ Double แปดดาบอ๋อโอเค หก เหรียญผมรู้แล้วนี่ห้าถ้วยด้วย เจ็ดดาบโอเคเข้าใจละสี่ดาบอืม มีเหตุมีผลละเข้าใจทุกอย่างละ ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจนและก็เขายังเงียบด้วยกับความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณมันทำให้คุณรู้สึกระแวงสงสัยหรือวิตกกังวลกับความรู้สึกดำดิ่งอยู่กับปัญหาตรงนั้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความไม่ชัดเจนจากเจ็ดดาบเจ็ดดาบเนี่ยตามหน้าไพ่ตามจริงเป็นรูปขโมยดาบมันคือปัญหาและอุปสรรคส่วนไพ่สี่ดาบมันก็คือการหลับไหลการไม่ขยับหยุดนิ่งแปลว่าเขาหยุดนิ่งเขาเงียบเขาห่างเขาหายไปนะครับแล้วก็มีเจ็ดดาบด้วยมันคือความรู้สึกที่มันดูแบบ มีซัมติงบางอย่างที่คุณอาจจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่มันดูไม่ชอบมาพากลมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูมีปัญหาดูมีเนกาทีฟนะครับจากแปดดาบนั่นเองนะแปดดาบมันคือปัญหาของความรู้สึกที่ดูแบบ มีความแบบไม่ ไม่แบบ อะไรดีไม่ smooth แล้วกันเนาะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันก็เลยดูแบบมืดแปดด้านนะแล้วจมอยู่กับปัญหาในอดีตจนเกินไปห้าถ้วยคือการล้มเหลวในเบื้องหน้านะครับแต่จริงๆแล้วสองถ้วยข้างหลังมันคือสิบถ้วยดังนั้นเราจึงมีปัญหามีประเด็นกันเพราะคุณรู้สึกว่า ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาคนนั้นเขาคนนั้นอาจจะทำอะไรที่มันมี something wrong กับความรู้สึกของคุณก็ได้เพราะอิทธิพลของอังคารเล็งราหูนะครับมันเป็น เขาเรียกไงดีล่ะไม่อยากอธิบายแบบลึกเกินไปเพราะมันอาจจะเป็นความเซนซิทีฟเอาง่ายๆคือความไม่ชัดเจนนั่นแหละประมาณนั้นนะครับอังคารเล็งราหูและถึงเสาร์เนี่ยมันจะมีประเด็นและปัญหากันดังนั้นให้คุณพยายามคลี่คลายสถานการณ์นะครับไพ่ The Magician มาสองใบเป็นไพ่ ดับเบิลเลยคุณควรที่จะต้องพยายามลุกขึ้นมาปรับและเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนะครับของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะต้องเคลียร์นะครับปัญหาหรืออุปสรรคในครั้งนี้โดยที่เราอาจจะต้องพยายามคุยกันหรืออาจจะต้องแบบมองถึงในเรื่องของความรู้สึกที่มีร่วมกันให้มากๆกว่านี้เพราะไพ่มันบอกแล้วว่าตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสจะได้ถึงสิบถ้วยนะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องใช้เวลากับการมองการไกลกับความรู้สึกหกเหรียญแปลว่าการได้รับโอกาสสิ่งดีๆนะครับ Magician คือการปรับและการเปลี่ยนแปลงคุณต้องปรับเปลี่ยนแปลงความคิด mindset ตัวเองใหม่อย่าจมอยู่กับปัญหาคุณอาจจะยังมืดแปดด้านในวันนี้แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นตลอดไปถ้าเกิดคุณไม่ พยายามตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นมาจากความรู้สึกคุณก็จะต้องดำดิ่งอยู่กับปัญหาตรงนั้นนะครับนะเพราะคุณมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนเนี้ยเพราะคุณกำลังสับสนอยู่กับความรู้สึกจริงๆมันมีวิธีแก้แต่ตัวคุณเองอ่ะกำลังดำดิ่งอยู่กับปัญหาซึ่งตัวผมเคยเป็นนะจริงๆอ่ะเราเป็นนักพยากรณ์เรารู้ด้วยซ้ำว่ามันจะต้องทำแบบไหนแต่ตอนที่ผมมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ขนาดผมเป็นนักพยากรณ์บางทีผมก็ยังเอาตัวเองเกือบไม่รอดนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะอารมณ์ความรู้สึกในตอนนั้นน่ะกับตอนที่ผมอ่านไพ่เนี่ยมันไม่เหมือนกันตอนที่ผมอ่านไพ่ผมมีสติดีผมมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับใช้วิเคราะห์วิจารณญาณได้นะครับเนาะประมาณนั้นแต่ตอนที่เราตกอยู่ในภาวะของห้วงของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นน่ะเรากำลังถูกโทสะโมหะ คุมเราอยู่เราเลยมองไม่เห็นหนทางนะครับขนาดหมอดูก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันเนาะนักพยากรณ์ก็เป็นแบบนั้นได้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้กำลังใจมันต้องมีคนที่จะต้องคอยปรึกษามันถึงจะไปต่อได้ถ้าเกิดคุณคิดเองทำเองถ้าคุณมีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งหรือไม่มั่นคงพอคุณไปต่อลำบากแน่ๆนะครับดังนั้นใครที่มีปัญหามีประเด็นเนี่ยถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆคุณต้องหาตัวกลางช่วยก็อย่างเช่นหมอดูนักพยากรณ์หรือ นักจิตวิทยาอะไรก็ได้นะครับช่วยเยียวยาช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นน่าจะดีกว่าจะได้แนะนำแนวทางไม่ได้มาแบบโฆษณาชวนเชื่อแต่แค่ให้คุณลองพิเคราะห์ดูถ้าเอาตัวเองเอาไม่รอดเราก็ต้องหาตัวช่วยอันนี้คือสิ่งที่เราควรทำนะครับเนาะแต่ไม่ใช่ว่าเขาทักอะไรมาเราก็โอ้ยประสาทเสียแบบนั้นตลอดเราก็คงต้องไปดูก่อนว่ามันมันมีเหตุมีผลหรือเปล่าในการตัดสินใจสิ่งเหล่านั้นลองปรับลองเปลี่ยนแปลงดูอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูมีทางออกที่ดีเกิดขึ้นอย่างที่บอกนะครับว่าสิบถ้วยยังไงก็มีนะแถมมีไพ่ ราชาถือไม้มาราชาถือไม้กับสิบถ้วยแปลว่าตัวคุณเองยังสามารถที่จะ มีความสุขความสมหวังถ้าเรารู้จักมองการไกลรู้จักที่จะมองถึงอนาคตมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูมี อนาคตที่ดีกว่าเดิมแล้วค่อยๆแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ Magician คือการแก้ไขอยู่แล้วเราแก้ไขได้ถ้าตัวคุณเองมีสติมีความคิดที่ เขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองดาวพฤหัสบดีเป็นสิงหเกณฑ์ของดวงชะตาเนี่ยหมายถึงตัวเราเองสามารถที่จะหลุดพ้นและหาทางออกได้อยู่แล้วสิงหเกณฑ์คือผู้มีปัญญานะครับและก็ผู้มีเสน่ห์ด้วยยังไงคุณก็สามารถดึงดูดใจกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ของเขาได้เพียงแต่เราต้องลดภาวะความรู้สึกและอารมณ์การเป็นตัวของตัวเองลงมาอย่างที่บอกว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งดาวยงยศมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยมันทับลักเราเนี่ยมันแปลว่าเราเนี่ยจะใช้อิทธิพลกับในเรื่องของ ดาวอังคารเนี่ยไปในทางที่ไม่ดี ดาวอังคารเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยคือดาวแห่งความร้อนแรงครับการใช้อารมณ์นะโทสะจริตนั่นแหละนะครับมันทับลักเราแล้วเล็งไปที่ราหูเป็นได้คู่ธาตุลมนะครับและสองกระแสสัมพันธ์ถึงดาวเสาร์นะมันก็คือการมีปัญหาความทุกข์ใจการอึดอัดใจการดำดิ่งอยู่กับปัญหาทุกอย่างมันตรงหมดเลยดังนั้นเนี่ยเราอย่าทำสิ่งเหล่านั้นให้พยายามปรับและแก้ไขในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็พยายามมีเหตุมีผลแล้วทุกอย่างจะสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและไปต่อนะครับกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ตรงนั้นได้ดีเช่นกันนะครับโอเคความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังปรับและแก้ไขได้ถ้าคุณพยายาม มีสติในการ รู้ตื่นในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนเนาะอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้นะครับรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ